ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 กันยายน 2563 อนุมัติโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร โดยการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ต่อยอดด้านคุณภาพมาตรฐาน แปรรูป สร้างมูลค่า และเชื่อมโยงการตลาด สร้างโอกาสในการเพิ่มคุณภาพผลผลิต และผลตอบแทนจากการผลิต การลดต้นทุนการผลิต และมีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างยั่งยืน สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ได้ดำเนินโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด แก่เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ในพื้นที่ 9 อำเภอ จำนวน 65 แปลง งบประมาณทั้งสิ้น 118,239,702.68 บาท โดยแบ่งหน่วยงานรับผิดชอบตามชนิดสินค้า เช่น ข้าว หน่วยงานรับผิดชอบคือ ศูนย์วิจัยข้าวร้อยเอ็ด จำนวน 39 แปลง งบประมาณ 113,554,082 บาท โคกระบือ หน่วยงานที่รับผิดชอบคือ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดยโสธร จำนวน 2 แปลง งบประมาณ 5,361,810 บาท ยางพารา หน่วยงานที่รับผิดชอบคือ การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดยโสธร จำนวน 15 แปลง งบประมาณ 36,449,380 บาท และชนิดสินค้าอื่น เช่น มันสำปะหลัง พืชผัก ถั่วลิสง หน่วยงานรับผิดชอบคือ สำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร จำนวน 9 แปลง งบประมาณทั้งสิ้น 25,874,430 บาท ทั้งนี้หน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญและอยู่ใกล้ชิดกับเกษตรกรในพื้นที่มากที่สุด และเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนงานโครงการ คือสำนักงานเกษตรอำเภอและสำนักงานเกษตรจังหวัด ช่วยให้คำแนะนำตั้งแต่เริ่มต้นการจัดเวทีวิเคราะห์ประเมินศักยภาพกลุ่ม เพื่อหาความต้องการที่เหมาะสมกับศักยภาพของกลุ่ม ที่จะขอรับการสนับสนุนโครงการ เพื่อยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด และเป็นพี่เลี้ยงในการดำเนินงาน
ดิฉันระดาพันศรีประธานกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวอินทรีย์หมู่ที่ 9 ตำบลดงมะไฟ อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร มีสมาชิกที่ 2,216 ราย พื้นที่ 2,300 ไร่นะคะ หลังจากที่ มีการสนับสนุนโครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่นะคะ ดิฉันและคณะกรรมการก็ได้ประชุมปรึกษาหารือกลุ่มว่าสำหรับกลุ่มของเรามีปัญหาเรื่องการแปรรูปนะคะ เพราะว่าการแปรรูปนั้นเรารับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกมาเนี่ยเวลาแปรรูปข้าวเปลือกของข้าว เวลาเราแปรรูปออกมานี่ก็จะมีสิ่งเจือปนนะคะ ก็เลยคุยกับคณะกรรมการและสมาชิกว่ากลุ่มของเราเนี่ย ก็น่าจะมีเครื่องคัดแยกหรือเครื่องยิงสีข้าวไว้เพื่อที่จะ ในอนาคตเผื่อเรามีตลาดข้าวเยอะๆเราก็จะได้แปรรูปข้าว จำหน่ายด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มมูลค่าการผลิตของเรานะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะ โดรนนะคะโดรนที่เราใช้ในการพ่นน้ำหมัก ถ้าทำเรื่องเกษตรอินทรีย์นี่มันจำเป็น มากๆเลยในเรื่องของการพ่นน้ำหมัก เพราะว่าหลังจากที่เราปรับปรุงดินดีแล้วในกระบวนการผลิต ในระยะข้าวแตกกอแล้วก็ข้าวตั้งท้องเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องให้อาหารทางใบ อีกตัวหนึ่งก็คือที่เราซื้อมาก็คือโฟล์คลิฟต์นะคะ เพราะว่าเราเก็บข้าวเปลือก เวลาเรารวบรวมข้าวเปลือกจากสมาชิกนี่เราก็จะเก็บข้าวเปลือกในรูปแบบของ big bag เพราะว่าข้าวมันมีปริมาณเยอะเราจะใส่กระสอบไม่ได้ เวลาไปสีก็ลำบากวันนี้เราได้โฟล์คลิฟต์มา แล้วก็ยกข้าวไปสีก็สะดวกสบายด้วยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือลานตากนะคะลานตากแล้วก็ตาชั่งลานตากแล้วก็ตาชั่งนี้เรา ปีนี้ เราเอามาไว้เพื่อรวบรวมข้าวทั่วไปของพื้นที่ใน หมู่บ้านของเราชุมชนของเรานะคะ แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ รวบรวมเป็นข้าวสดเพื่อส่งเป็น ให้กับโรงสี เราก็อันนี้เป็นแนวคิดของกลุ่ม แล้วก็ เพื่อว่าที่จะให้ชาวบ้านได้ราคาข้าวที่สูงขึ้น แล้วก็ตาชั่งก็ยุติธรรมประมาณนี้ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่เราซื้อก็คือเครื่องรถไถพรวนนะคะ อันนี้เราจะซื้อไว้สำหรับเป็นการทำพืชหลังนาหรือว่าปลูกพืชผักออร์แกนิกนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการดีๆจากหน่วยงานภาครัฐนะคะ บ่คิดบ่ฝันนะคะว่ากลุ่มเกษตรกรสิได้เครื่องไม้เครื่องมือได้อุปกรณ์ตามความต้องการของ กลุ่มเกษตรกรอย่างแท้จริงนะคะ เพื่อที่จะเอามาขับเคลื่อนงานในกลุ่มนะคะ กลุ่มของดิฉันนะคะ ดิฉันเองและสมาชิกและก็คณะกรรมการก็จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เต็มศักยภาพแล้วก็เพื่อว่าที่ให้การเกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้ได้มากที่สุด
ครับผมนายประยูรสายสอนนะครับ ประธาน กลุ่มแปลงใหญ่ถั่วลิสงบ้านนาเวียงหมู่ 6 หมู่ 11ตำบลกุจานอำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมด 106 คนนะครับ 106 ครัวเรือน ซึ่งหลังจากที่เราได้รับการสนับสนุนงบประมาณ โครงการยกระดับแปลงใหญ่ก็คือเราได้มีการสั่งซื้อปุ๋ยสั่งตัด เพื่อมาจำหน่ายจ่ายแจกให้กับ เกษตรกรทั้งสมาชิกและ นอกกลุ่มนะครับ เพื่อไปใช้จ่ายในการ ผลิต ถั่วลิสงซึ่งก็เป็นการลดต้นทุนและลำดับที่2นะครับก็คือ เราได้มี เครื่องคัดถั่ว ซึ่งก็จะเป็นการลดต้นทุนในการที่เราจะไปจ้างแรงงานจ้างเขาปิดจ้างเขาหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว เนื่องจากว่าเครื่องคัดถั่วนี้มันจะเพิ่มคุณค่ามูลค่าให้กับ ถั่วลิสงของเรานะครับแล้วอีกอันนึงนะครับก็คืออาคารที่เราได้นะครับก็เป็นการ เพิ่มมูลค่าให้กับถั่วลิสง ซึ่งเราจะทำกิจกรรมแปรรูป เป็นสินค้าโอท็อปในหลายๆด้าน ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็มี 4-5 ชนิดนะครับที่ได้รับ รองมาตรฐานอย.นะครับพร้อมทั้งเป็นสินค้าโอท็อป ในระดับจังหวัดระดับ4ดาวนะครับที่ซึ่งทางกลุ่มของเรา จะนำมา เพิ่มมูลค่าในตรงนี้นะครับนั่นก็คือ รับถั่วลิสง จากสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ทั้งหมดนะครับ เก็บไว้มาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งปีหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 60-80 ตัน สิ่งที่เราได้ทำให้มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีก แล้วก็จะมีการขยายพื้นที่เพาะปลูกออกไปอีกประมาณ เกือบ100 กว่าไร่ รวมกับของเก่าก็จะอยู่ที่ประมาณ600 กว่าไร่นะครับ และปีนี้ก็ทำให้มีเกษตรกรนะครับที่ประสบ ปัญหากับภัยโควิดนะครับที่ขึ้นมา ตั้งหลักตั้งฐานในหมู่บ้านของเราเกือบ10 รายนะครับ เป็นครอบครัวใหม่นะครับที่ยังหนุ่มยังแน่น 30 ต้นๆ 40 ต้นๆนะครับ ก็มาเป็นสมาชิก แล้วก็จะเข้าร่วมโครงการ ปลูกถั่วลิสง พร้อมทั้งเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจชุมชนด้วย
สวัสดีครับพรทวีศรีสง่าประธานแปลงใหญ่แตงโมอินทรีย์ตำบลลำพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัด Yasothon นะครับ แปลงใหญ่แตงโมอินทรีย์ ตำบลลำพุกนะครับปัจจุบันมีสมาชิกที่เข้าร่วมแปลงใหญ่ทั้งหมด70รายนะครับ โดยเป็นเกษตรกรในพื้นที่ของตำบลลำพุก จากการรวมกลุ่มของเราครับเกิดจากเนื่องจากว่าในพื้นที่ของตำบลลำพุกเรา หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีการปลูกแตงโมเป็นประจำทุกปีและปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือเรื่องของ เกษตรกรที่ปลูกแตงโมแล้วพอผลผลิตออกมาพร้อมกันทำให้จำหน่ายได้ในราคาที่ต่ำ แล้วก็มีผลผลิตเกินความต้องการของ ผู้บริโภคในชุมชน เราจึงมา หาวิธีแก้ปัญหาว่าถ้าทำยังไงจะทำให้แตงโมของเรา ขายได้ หมดแล้วก็ราคาสูง สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของกลุ่มก็คือพื้นที่ที่ปลูกแตงโมส่วนหนึ่งนะครับ เป็นพื้นที่นาที่ได้มาตรฐานข้าวอินทรีย์อยู่แล้ว เราก็เลยเอาจุดนี้มาเป็นจุดเด่นในการขายว่าเป็นแตงโมอินทรีย์ และเราก็มีการพัฒนาจนได้รับการรับรองแตงโมเป็นแตงโมอินทรีย์ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการแปลงใหญ่ ซึ่งเป็นโครงการของรัฐบาล แล้วก็หลังจากที่เราได้รับการต่อยอดจากโครงการของทางรัฐบาลในเรื่องของแปลงใหญ่ เราก็ได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเครื่องจักรวัสดุ จากกิจกรรมนะครับ เข้ามา เพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มฐานผู้บริโภค ของกลุ่มได้มากขึ้นนะครับ เช่น ในเรื่องของการเพิ่ม มูลค่าทางการตลาดครับ เช่นเครื่องทำไอศครีมนะครับ ก็คือแต่ก่อนเรามีปัญหาคือแตงโมขนาดเล็ก ที่จำหน่ายค่อนข้างยาก พอเราได้เครื่องไอศครีมมา แล้วก็เอาแตงโม ลูกขนาดเล็ก มาแปรรูปเป็นไอศครีม ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าจากลูกละ 5 บาท 10 บาท พอเอามาทำเป็นไอศครีมเราสามารถขายได้ถ้วยละ 20 ถ้วยละ 30 ซึ่งเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าของเรามาก และนอกจากจะทำไอศครีมแล้วเรายังเอาแตงโมมาทำเป็นน้ำสกัดเย็น ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนในเรื่องของเครื่องสกัดเย็น อันตัวนี้ก็เพิ่มมูลค่าให้กับ ทางกลุ่มเรามาก และในส่วนต่อมานะครับคือเรื่องของ เครื่องจักรนะครับ ที่ได้รับการสนับสนุนก็คือเป็นเรื่องของรถฟาร์มแทรกเตอร์ ส่วนอีกตัวหนึงก็คือเรื่องของโดรน นะครับโดรนการเกษตร แต่ก่อนสมาชิกจะต้องมีการฉีดพ่นน้ำหมัก ฉีดพ่นน้ำ เองซึ่งปลูกไร่สองไร่เกษตรกรต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ในการฉีดพ่น พอเราได้โดรนเพื่อการเกษตรมาก็จะทำให้ลดขั้นตอนและลดเวลาของสมาชิกลงได้ จากกิจกรรมของแปลงใหญ่ที่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณมาในครั้งนี้ จะเห็นว่าสามารถต่อยอดกับกิจกรรมของกลุ่มเราได้หลายด้านมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนการผลิต ในเรื่องของการเชื่อมโยงการตลาด การเพิ่มคุณภาพ การแปรรูป ซึ่งมันตอบโจทย์กับการทำเกษตรในยุคปัจจุบัน ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราไม่สามารถที่จะไปสู้กับกลุ่มอื่น ๆ ได้ ซึ่งประโยชน์จากตรงนี้มันจะทำให้กลุ่มเรามีความเข้มแข็ง แล้วก็เกิดรายได้กับตัวสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับผม